It's been a while.
สวัสดีค่ะ โบอภิชยาตันพาพันธ์ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่ภูเก็ตค่ะ ทางช่องไอเดียทีวีทีวีหมายเลข 8 ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้จักและก็มองเห็นภูเก็ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ โบจะพาทุกท่านนะคะ มาสนุกกับกิจกรรมผจญภัยแนว adventure กันค่ะ ซึ่งโบอยู่ที่นี่แล้วค่ะ สวัสดเอ็กซ์ตรีมค่ะนะคะ แต่ข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ยังไม่รู้เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะนะคะ ตามมาเลยค่ะ
Looks like we're alone now. You ain't gotta be scared, we're grown now. I'ma hit the frost on ya, let's get it blazing.
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะโบเข้ามาอยู่ข้างในสวัสดเอ็กซ์ตรีมแล้วค่ะนะคะ ข้างในนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นผจญภัยข้างในกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่ะจะไปหาผู้รู้กันก่อนค่ะนะคะ ที่จะให้ข้อแนะนำกับเราค่ะว่าจะไปเล่นสนุกเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ในการเตรียมพร้อมต่างๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะขอแหมพี่เป็นแหมให้แนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวีครับ
นะคะพี่วีนะคะทำเกี่ยวกับอะไรดีคะดูแล
ครับผม ก็ดูแลสนามทั่วไปอะครับ
เรามีนี่ค่ะผู้รู้ของเราที่จะมาแนะนำนะคะ ในสนามเอ๊ะจะไปเล่นกิจกรรมต่างๆเนี่ยเล่นได้ยังไงเดี๋ยวขอถามพี่นิดนึงค่ะว่า จริงๆแล้วตรงเนี้ยเปิดมานานแล้วยังคะกับสวัสดิ์เอ็กซ์ตรีมเนี่ยค่ะเอ็กซ์ตรีมเนี่ยค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่3นะครับ
ปีที่3แล้วนะคะ
ครับผม
แล้วปกติผู้คนที่เข้ามาเล่นสนุกตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทย
ก็ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติครับ
คนไทยมีไหมคะ
คนไทยก็มีครับ เราก็อยากให้คนไทยมาเล่นเยอะๆครับ
นะคะพี่บอกว่านี่ที่นี่นะคะยินดีต้อนรับนะคะ คนไทยทุกคนนะคะหรือชาวภูเก็ตที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นะคะ จริงๆก็ไม่ใช่มีสงวนให้เฉพาะต่างชาติเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่นี่เปิดก็มีในส่วนของอะไรบ้างเอ่ย
เรามี ATV แล้วก็ไฟฟอกอะไฟฟอกจะเป็นอยู่ด้านบน
ไฟฟ้าก็คือพวก
สลิงอะครับ
สลิงโหนนะคะ แล้วก็ ATV ก็คือรถสี่ล้อพวกนี้ใช่ไหมคะแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ขับยากไหมคะ
ก็ไม่ยากครับ มันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่มัน
มีสี่ล้อ
ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เพราะมันมีสี่ล้อ
ค่ะแล้วคือถ้าเกิดคนที่ไม่เคยขับที่นี่เขาก็
แล้วก็สอนให้ได้ครับ
นะคะใครไม่เคยก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าพี่เขาสอนให้แน่ๆค่ะนะคะ ไม่ต้องกลัวมากันได้เลยค่ะนะคะในส่วนของราคาที่บอกได้ไหมว่าเท่าไหร่คะ
ก็มันมีหลายราคาครับ มัน
หลายราคาเป็นชั่วโมงค่ะอ๋อ
มี 15 นาทีมี
เป็นช่วงเวลาในการเล่นนะคะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยว เราลงไปดูสถานที่ข้างในได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับ
เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวตามโบมาไปดูข้างในเลยนะคะ ค่ะแล้วเส้นทางในการเล่นนี้ยาวยาวเหมือนกันนะคะ
ก็ประมาณ2 กิโลอะครับวนอยู่ในเนี้ย
วนในนี้ก็ประมาณ2กิโลนะคะในการเล่นนะคะวนอยู่2กิโลแต่ว่าตรงนี้ก็คือทุกคนจะสามารถเล่นได้หมดคืออยู่ที่ช่วงเวลาใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วแต่แขกจะซื้อ15 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมง
อ๋อถ้าเกิดครึ่งชั่วโมงนี้จะ เล่นได้หมด
จะเล่นในเนี้ยครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างนี้มีไหมคะ
ถ้า1 ชั่วโมงเราจะขึ้นเที่ยวในป่าขึ้นภูเขาอะครับ1 ชั่วโมงกับ2 ชั่วโมง
ก็คือเราออกไปจากที่นี่เหรอคะ
ออกจากที่นี่ไปเลยครับ
อ๋อถ้าเกิดเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราก็ออกที่นี่ขึ้นไปเล่นบนเขาเลยนะคะโอ้โหก็ถือว่าได้สนุกกันแน่ๆเลยนะคะค่ะก็จะมีในส่วนที่เป็นน้ำเป็นโคลนอย่างนี้เขาก็มีการทำให้มันเป็นน้ำเป็นโคลนอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเฉพาะฝนตก
ใช่ครับ มันเป็นเองครับเวลาฝนตกฝนเลยขังไว้
อ๋อเป็นเองนะคะ <laughs> น้ำมันขังนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงหน้าฝนอย่างนี้ก็เป็นพื้นเรียบๆธรรมดา
ครับผม ครับผม
นะคะนึกว่าเอาน้ำมาแบบเทลงให้มันแบบแฉะๆแบบว่าสนุกสนุกกันนะคะ
แต่แขกก็ชอบอะครับ
ชอบนะคะ
ครับผม
แล้วมีเฉพาะ ATV อย่างเดียวไม่มี ATV อย่างเดียวใช่ไหมคะ
มี ATV อย่างเดียวครับ
ค่ะแล้ว
ข้างบนมันจะเป็นเหมือนไฟฟอกมันจะอยู่บนต้นไม้
ข้างบนเนี้ยค่ะ ใช่ก็คือเป็นการเห็นมีลวดสลิงก็คือจะให้เราโรยตัว
ครับผม
คือมีติดอะไรนะสายพวก
มี ใช่ใช่ครับมี
เครื่องมือแล้วก็ มันเป็นแค่ช่วงช็อตสั้นๆหรือว่าไงคะ
safety มันจะมี22สถานีครับ
อ๋อ22สถานีลุยเต็มที่แล้วแต่สถานีแรกจนถึงสถานีสุดท้าย
ครับผมมันจะเหนื่อยหน่อยมันจะเหมือนออกกำลังกาย
ก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน
ครับผม
นะคะก็ถือว่าท่านไหนที่ชอบออกกำลังกายแนว adventure อย่างนี้ก็สามารถมาสนุกกันได้ตรงที่นะคะสวัสดเอ็กซ์ตรีมนะคะ
ครับผม
ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะแต่ว่านะคะพี่คือถามนิดนึงว่ามันมีกลัวมากเลยสำหรับเด็กๆเด็กๆน้องๆที่แบบว่า10 ขวบอะไรเงี้ย เขาจะมาเล่นได้ไหมอ่ะ
ก็เล่นได้ครับแล้วก็ครับผมถ้าขับไม่ได้จริงเราจะมี
เด็กๆก็มาเล่นได้
staff ช่วยช่วยเดินตามอะครับ
อ๋อช่วยเดินตามแต่
ครับผม
ลองนานไม่กว่าจะแบบเก่งอะไรเงี้ยคือแบบไปออกไปคนเดียวได้
ก็ประมาณหนึ่งรอบอะครับก็โอเคแล้ว
รอบนึงนี่ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดคนขับอะไรไม่เป็นอย่างเนี้ยขับไม่เป็นเลยมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็นรถยนต์อะไรไม่เป็นเลย
ครับผม ครับ
ก็ขับได้
ขับได้ครับ
นะคะก็ขับได้ท่านใดไม่ต้องกลัวนะคะว่าขับไม่เป็นแล้วจะขับไม่ได้จริงก็สามารถมาขับได้นะคะ ค่ะพี่เราที่สำคัญคือ การที่เราจะมาเล่นเนี่ยค่ะ ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการแต่งตัวแบบไหนที่จะสะดวกในการที่จะเล่น
ก็แนะนำก็ขอให้เป็นเสื้อยืดเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าผ้าใบ
ใส่กางเกงขาสั้นจะดีกว่า
ครับผมเพราะมันอาจจะสกปรก
นะคะแล้วก็ อ๋อเพราะว่าอย่างนี้เราต้องตะลุยโคลนต่างๆนานานะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดท่านที่สนใจจะมาเล่นเนี่ยคือที่นี่มีเวลาเปิดปิดอะไรยังไงกี่โมง
เปิดตอนเช้า9 โมงเช้าครับ
เปิด9 โมงเช้านะคะแล้วปิดล่ะคะ
ปิด6 โมงเย็น
6 โมงเย็นนะคะอ๋อถ้ามา6 โมงนี่ก็ <laughs> ถ้าปิด6 โมงเย็นนะคะแล้วก็ที่ตั้งค่ะตรงนี้ก็อยู่แถว
ครับ ก็ง่ายๆทางขึ้นเขาป่าตองอะครับ
ทางขึ้นเขาป่าตองนะคะ
อยู่ซ้ายมือ
อยู่ทางซ้ายมือนั่นเองค่ะทางขึ้นเขาป่าตองอยู่ทางซ้ายมือค่ะนะคะก็ เปิดปิด เปิด9 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะคะ
ครับผม
และนี่ก็คือสมมุติว่าเรา มาเล่น ชุดที่สะดวกคือเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ครับ
นะคะให้มันสะดวกรองเท้าผ้าใบ
ครับ
สำหรับท่านที่เล่นไม่เป็นก็คือเราก็จะมีในส่วนของพี่ๆทีมงานที่จะมาช่วยในการดูแลแล้วก็สอนในการเล่น
ครับผม
ค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยพอสมค่อนข้างสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
มีครับเรามีประกันไว้ให้เผื่อแขกมีอุบัติเหตุอะไร
อ๋อตอนนี้เรามีประกันให้ด้วยนะคะประกันนี้คือยังไงคะ
ครับผม คือช่วยรักษา
ถ้าเกิดอุบัติเหตุตรงนี้เราก็มีค่าช่วยรักษาค่าพยาบาล
ครับครับผม ครับผม
นะคะอ๋อนี่ก็ไม่ต้องกลัวเด็กๆน้องๆหนูๆก็มาเล่นกันได้
ครับผม
นะ
แต่ก็แนะนำคนไทยช่วยกันมาเล่นหน่อย
อ๋อเพราะว่าจริงๆก็ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะเพราะว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้มั้งคะเพราะว่าเขาเห็นสถานที่อาจจะคิดว่าเอ๊ะ
ใช่ครับใช่ อาจจะแพง
สถานที่อย่างนี้น่าจะแบบแพงหรือก็เหมาะกับสำหรับ
ครับ
ชาวต่างชาตินะคะแต่สำหรับชาวไทยก็คือหลายๆคนก็อาจจะแบบคุ้นเคยแล้วก็เห็นกันมาเยอะแล้วนะคะเห็นเดินแบบขับขี่ผ่านเห็นเป็นประจำแต่ก็ไม่เคยเข้ามาใช้นะคะอย่างโบนี่ก็ไม่เคยเลยค่ะนี่เป็นครั้งแรก
ครับผม
นะแบบยังไม่เคยแต่เห็นบ่อยละแต่ไม่เคยเข้ามาสัมผัสเลยว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ก็แหมเตรียมตัวมาใส่กางเกงขายาวมาด้วยไม่เป็นไรค่ะแต่ลุยเต็มที่ นะคะ แมวพูดแล้วก็อยากจะลองสัมผัส ขับขี่กันบ้างแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องแบบ ให้พี่วีช่วยในส่วนของเทคนิคการขับช่วยสอนนิดนึงเพราะยังไม่เคยเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวในเบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดีกว่านะคะงั้นเบรกนี้ขอพักไว้สักครู่ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันในเบรกหน้าค่ะไปลองขับขี่กันเลยนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม ครับ